สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ มาแล้วนะครับสายด่วนฝั่งโขงนะครับ สายด่วนฝั่งโขงเก้ากุมภาพันธ์หกเก้านะครับ ก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแค่แนวทางนะครับ สายด่วนฝั่งโขง วันนี้นะครับสองทุ่มครึ่งจะเป็นตัวไหนมาดูกันนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องรันพนมไพรนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับ ขอทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆกันนะครับ เก้ากุมภาพันธ์หกเก้าสายด่วนฝั่งโขงมีตัวไหนมาดูกันครับ แปดเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่ง แล้วก็แปดเจ็ดแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับ ถ้าไม่ชอบแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งก็ จะชอบแปดหนึ่งหนึ่งแปดหรือแปดศูนย์ศูนย์แปด หรือเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็แล้วแต่เพื่อนสมาชิกครับ ส่วนที่ผมจะเอามาให้เหลือสองคู่ ผมพยายามจะให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ ก็เหลือแค่แปดเจ็ดแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับ เจ็ดศูนย์หนึ่งครับ เพื่อนสมาชิก แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ สายด่วนฝั่งโขงสองทุ่มครึ่งวันนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้เลย ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางทั้งนั้น แนวทางดีๆทั้งทั้งนั้นนะครับ ที่นำมาฝากเพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ส่วน ส่วนใครที่รอ นี่นะครับ เลขผู้ใหญ่ใจดีมาแบ่งปันนะครับ งวดที่แล้วให้สองเก้าตัวเดียวนะครับ รัฐบาลไทยนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ยังไม่มานะครับ ถ้ามาเดี๋ยวผมก็จะลงคลิปให้เพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องเลยนะครับ ส่วน วันนี้ก็มาลุ้นกันสองทุ่มครึ่งนะครับสายด่วนฝั่งโขงครับสำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากชุดสายด่วนฝั่งโขงมาแค่นี้ครับขอเพื่อนสมาชิกที่ติดตามทางช่องรันพนมไพรขอทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ